ถึงตอนนี้ก็มีคนเปรียบเทียบนะครับว่าการเมืองในไทยเองก็อยู่ในระนาบเดียวกันกับพม่าไปแล้วนะครับก็คือการเป็นเผด็จการทหารเหมือนกับพม่าอยู่ในระนาบเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ลองเปรียบเทียบดูครับว่าพัฒนาการด้านประชาธิปไตยระหว่างไทยกับพม่านับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ประเทศไหนจะมีความก้าวหน้ามากกว่ากันครับ
มันจะมองได้2แบบนะครับคุณจอมหนึ่งก็คือหากมองในฐานคิดของกลุ่มพลังประชาชนกับชนชั้นนำเนี่ยมันอาจจะมีการมองพม่าแล้วนำมาเทียบกับไทยเนี่ยที่แตกต่างกันก็คือว่ากลุ่มนิยมประชาธิปไตยในบ้านเราอาจจะบอกว่าพม่ามีการเลือกตั้งแล้วมีบรรยากาศที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมากขึ้นนะครับวันแห่งที่เขารอคอยก็มาถึงเป็นวัฒนธรรมโลกไปแล้วดูมุมคิดของชนชั้นนำที่ครองอำนาจอย่างเช่นคสช.เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้นะ เขาอาจจะใช้พม่าเทียบเคียงโดยดูพม่าในอดีตซะมากกว่าว่าเห็นไหมล่ะไอ้ประชาธิปไตยที่กลุ่มการเมืองตีกันในสมัยอูนุนะครับตั้งแต่ยุค 194 48 58 ขึ้นมาเนี่ยนะครับที่มีกีฬาสีตีกันในพม่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ให้กองทัพเข้ามาอยู่ดี การ ลุกฮือของประชาชน 8888 ก็ถ้ากองทัพไม่มาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวก็พยุงรัฐไม่ได้นะครับหรือว่าสูตรการเมืองพม่าปัจจุบันเห็นไหมล่ะนะครับมันก็มีคณะรัฐบุคคลอย่างสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติคนถือดาบเอ็กคาลิเบอร์จริงๆไม่ใช่ประธานาธิบดีอย่างเดียวแต่คือผบ.สส.ด้วยนะครับมันก็เป็นสูตรที่จะต้องให้ระบอบเก่ากับระบอบใหม่มาอยู่ด้วยกันอำนาจนิยมจะหายไปไม่ได้ผมว่าชนชั้นนำทหารไทยอาจจะมองพม่าในตัวแบบแบบนี้แต่กลุ่มที่นิยมประชาธิปไตยนะครับอาจจะมองบรรยากาศของการเลือกตั้งเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกทัศน์ของชนชั้นนำกับประชาชนหลายๆกลุ่มเนี่ยผมว่ามันก็จูนกันหรือยังยากอยู่นะครับถ้าเอาพม่ามาเป็นตัวแบบแต่ก็อีกกรณีนึงเนี่ยผมอยากจะให้เทียบ วิวัฒนาการของรัฐไทยกับรัฐพม่านิดนึงนะครับมันเหมือนทั้งสองรัฐเนี่ย จับคู่เต้นแทงโก้แล้วมันมีสลับฟันปลาตีฟันแทงเป็นจังหวะทั้งการก้าวหน้าประชาธิปไตยแล้วก็ถดถอยหมุนกลับมาสู่ทหารนะฮะแต่ว่ามันต่างกันนิดนึงก็คือของพม่าเนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่เบ่งบานมากแต่พม่ายังมีปัญหาการแบ่งแยกดินแดนหรือความรุนแรงทางชนชั้นศาสนาเนี่ยสูง ครับแล้วมันถึงทำให้ทหารก้าวเข้ามาแต่ว่าพอทหารมาเนี่ยมายาวไงครับเพราะฉะนั้นจะมีตัวเปรียบเทียบกับไทยได้2มิติก็คือถ้าทหารมาแค่2ปีเช่น 1958 ถึง 1960 บอกว่าเป็นรัฐบาลรักษาการแบบนายพลเนวินแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งตรงนี้ก็เป็นตัวแบบที่รัฐบาลประยุทธ์น่าจะศึกษาดูแต่ว่าทหารแบบมายาวก็คือคุมประเทศสั้นๆไม่ได้แล้วยังไงต้องปล่อยยาวแล้วก็ผลประโยชน์มันเริ่มยาวนานและในกลุ่มที่ครองอำนาจเนวินมา 1962 จนถึง Uprising 1988 ไงฮะแล้วยังไม่หายไปมันกลับทำให้ระบบทหารเข้มแข็งอีกด้วยซ้ำก็คือหลัง 1988 เนี่ยก็เผด็จการตันถวยก็ครองมาถึง 2010 ถึงเกือบ 50 ปีนะครับผมคิดว่ารัฐไทยเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ว่าถ้าคสช.เข้ามาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นแบบ โมเดลรักษาการแบบเนวินเนี่ยจะทำได้ไหมแต่ถ้ามันลากเติบขึ้นมาเนี่ยก็ต้องดู เรื่องของการครองอำนาจและการล่มสลายของกรอบทหารในเมียนมานะครับว่าจะยังไงคุณประยุทธ์เขาอาจจะพยายามใช้ระบอบการเมืองลูกผสมนะครับ
มีนักรัฐศาสตร์ในประเทศไทยนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันว่านับจากนี้ไปเนี่ยพัฒนาการประชาธิปไตยของไทยเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคมากกว่าของพม่าเพราะว่าประเทศไทยเองมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นตัวถ่วงรั้งเรื่องของวิวัฒนาการของประชาธิปไตยในประเทศไทยอาจารย์เห็นด้วยในประเด็นนี้ไหมครับ
มีการตีความหลากหลายกันไปมันคือลักษณะพิเศษของรัฐไทยเนี่ยมันคือความจีรังยั่งยืนของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็แต่ว่ารูปแบบของรีจีมการใช้อำนาจคืออำนาจนิยมเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับก็คือมันจะมีทั้งเผด็จการพรรคที่คุมรัฐเหมือนในเวียดนามกับลาวมันก็จะมีอำนาจนิยมแบบกษัตริย์เหมือนในบรูไนหรือระบอบประชาธิปไตยหลายประเทศทั่วโลกแล้วมันก็มีระบอบอำนาจนิยมโดยทหารซึ่งมีอยู่ในกลุ่มรัฐโลกที่3มากแต่ของไทยเนี่ยผมคิดว่ามันปนกันไปนะครับคุณจอมนั่นก็คือว่าในบางครั้งเนี่ยพรรคการเมืองก็แปรรูปเปลี่ยนร่างแล้วก็เหมือนกับคุมอำนาจในสภาได้บางครั้งเนี่ย ระบอบกษัตริย์ก็อาจจะมีอำนาจแล้วก็ถูกลดลงบ้างในบางปริมณฑลแต่สถานการณ์พิเศษอาจจะขึ้นมา บางครั้งทหารเนี่ยก็ขึ้นมาเลยแล้วก็มีความสัมพันธ์กับเครือข่ายต่างๆในตัวแสดงที่เป็นชนชั้นนำระดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าของไทยเนี่ยมันผสมอ่ะคือยังไงเนี่ยถ้าเราดูปฏิสัมพันธ์ระหว่างวังกับกองทัพเนี่ยมันก็มีหลายมุ้งนะครับมีหลายกลุ่มเนี่ยฮะบางคนก็ตั้งสมมติฐานว่าเราควรมอง democratization ในเมืองไทยว่าสัมพันธ์กับการเปลี่ยนผ่านราชการซึ่งผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งมันก็มีความเกี่ยวโยงกันอยู่แล้วไม่มากก็น้อยเพราะว่าคือเป็นอีลิทที่คุมพีระมิดด้านบนน่ะคือยังไงมีความเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ต้องส่งแรงสะเทือนต่อกลุ่มพลังทางสังคมหรือชนชั้นนำกลุ่มอื่นๆนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกนะครับเราไม่สามารถอธิบาย democratization ในการเมืองไทยด้วยการโฟกัสไปที่พระมหากษัตริย์อย่างเดียวหรือกองทัพอย่างเดียวหรือว่า ชนชั้นในทุนอะไรอย่างเดียวผมว่ามัน mix กันมากเลยนะแต่ว่าระบบแผกการสร้างคู่สัญญาพันธมิตรของไทยเนี่ยมันไม่ smooth ไงครับก็คือบางครั้งมันเกลี้ยเสียรอมชอมได้บางครั้งเนี่ยมันประจันหน้าประหัตประหารทางการเมืองมันเลยมีการสวิตช์สวิงอยู่นะครับระหว่างกลุ่มอำนาจเก่ากับกลุ่มอำนาจใหม่เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะชวนคิดก็คือว่ามันก็ต้องหาสมการแบบทางพม่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่พม่าอย่างเดียวมันเป็นที่ถกเถียงดีเบตของสังคมทั่วโลกมานานตั้งแต่กรีกโรมันนะครับหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าประชาธิปไตยที่ ปราศจากกฎระเบียบจะเท่ากับอนาธิปไตยจริงหรือไม่นะครับถ้าจริงจะแก้ไขยังไงถ้าไม่จริงจะมีข้อหักล้างยังไงนะครับแล้วก็กฎระเบียบที่ปราศจากประชาธิปไตยเป็นเผด็จการเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงนะครับถึงจะให้เผด็จการมันคลายลงไปเรื่องผลประโยชน์พรรคกับผลประโยชน์ชาติเนี่ยมันจะเกี้ยเสียยังไง นี่น่าคิดนะครับ
ความเห็นของอาจารย์ตอนนี้รัฐบาลทหารของไทยเนี่ยกำลังเดิน รอยตามรัฐบาลทหารพม่าในการปกครองรูปแบบเผด็จการในประเทศพม่าไหมครับ
คือผมคิดว่ามันก็มีทั้งการที่คสช.ศึกษาตัวแบบของเพื่อนบ้านในอดีตนะครับมีทั้งการที่มีสถานการณ์คล้ายคลึงกันเช่นคสช.อาจจะบอกว่า เนี่ยระบอบเก่าต้องมาเพราะว่าสถานการณ์มันแบบสับสนวุ่นวายมากมันไม่ต่างอะไรจากยุคหลังเอกราชที่บอบช้ำจากภัยสงครามในหลายๆประเทศนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากชวนคุณจอมคิดนิดนึงว่าผมคิดว่าโลกการเมืองของคสช.เนี่ยมันเป็นระบอบการเมืองที่ใช้ตัวแบบจากหลายๆปีก่อนหลายสิบปีก่อนเนี่ยเข้ามาผสมนะครับคือถ้าเราจะเปรียบเทียบภายในประเทศเดียวกันแล้วข้ามเวลาเนี่ยเราก็จะเห็นระบบพ่อขุนอุปถัมภ์หรือประชาธิปไตยครึ่งใบของพลเอกเปรมที่อาจจะมีผลในโลกทัศน์ของพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบในเชิงของภูมิภาคเอเชียแล้วก็แตะเข้าไปในอดีตหน่อยเดียวผมคิดว่ามันมี6ระบอบการเมืองย่อยที่มีผลต่อคสช.นะครับหนึ่งก็คือ เนวินตันฉวยในพม่านะครับสองก็คือซูกาโนซูฮาโตในอินโดนีเซียแล้วสามก็คือซิงมันลีกับปักจุงฮีในเกาหลีใต้นะครับผมคิดว่า มันผสมผสานกันคือที่ผมบอกว่า ตัวแบบพม่าเนี่ยมันใช้ได้ยังไงก็ใช้ได้ก็เพราะว่าไอ้ที่อ้างว่าคนตีกันแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วทหารเข้ามาเนี่ยทหารพม่าก็ใช้ตรงเนี้ยแล้วก็มีการสร้างรัฐโรงละครศักดิ์สิทธิ์นะครับในลักษณะที่มีการปั้นอนุสาวรีย์หรือการรื้อฟื้นลัทธิเสนาราชาชาตินิยมเนี่ยตันฉวยก็ทำทางของเราก็ทำใช่ไหมครับ ในกรณีของซูกาโน่เนี่ยเขาก็บอกว่าประชาธิปไตยแบบรัฐสภาที่ใช้กันทั่วโลกเนี่ยไม่เหมาะหรอกมันควรจะเป็นประชาธิปไตยนำวิถีประชาธิปไตยชี้นำนะครับแล้วก็ระบอบซูฮาโตที่เข้ามาทีหลังเนี่ยก็ใส่อำนาจต่างๆคุมกองทัพคุมตำรวจทหารจะมีอิทธิพลมากมันก็คล้ายๆกับสไตล์คสช.ที่ผมบอกว่าเป็น ซิงมันลีกับปักจุงฮีเนี่ยก็เพราะว่าซิงมันลีประธานาธิบดีแรกๆของเกาหลีใต้เนี่ยได้ใช้หลักวัฒนธรรมขงจื้อเนี่ยเข้าไปครอบทับปริมณฑลของสังคมนะครับเช่นผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่อย่างเงี้ยฮะต้องเคารพผู้อาวุโสผู้ถูกปกครองต้องเชื่อฟังผู้ปกครอง ข้อบัญญัติ 12 ประการของคสช.ผมว่าไม่ว่ามันจะสอดคล้องกับค่านิยมเอเชียหรือโครงสร้างกองทัพหรือการปลูกฝังวัฒนธรรมไทยในอดีตเนี่ยมันคล้ายกับวิธีการใช้อำนาจของระบอบซิงมันลีนะครับส่วนปักจุงฮีเนี่ยผมบอกนิดนึงว่าปักจุงฮีเนี่ยข้อเด่นก็คือ การรวบอำนาจทางการเมืองและดันยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศเนี่ยให้มันมีเอกภาพแตกแถวการกำหนดนโยบายทำได้รวดเร็วนะครับตรงนี้ผมว่าคสช.ก็ใช้ความรวดเร็วแบบปักจุงฮีเนี่ยแต่มันมีปัญหาเพราะว่า ระบอบปักจุงฮีเนี่ยความสำเร็จมันคือตัวเลข GDP ที่น่าประทับใจนะครับแต่ปัจจุบันรัฐไทยเผชิญกับเศรษฐกิจขาลงถ้าคสช.ทำแบบปักจุงฮีไม่ได้เนี่ยมันก็ลำบากก็ต้องใช้สูตรการเมืองอื่นเพราะว่ามันมี6ลูกผสมอยู่ในโลกของคสช.ครับ
ความตื่นตัวทางการเมืองในการเลือกตั้งในพม่าแล้วเนี่ยคนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับก็มีความรู้สึกสะเทือนใจกับภาพนั้นเหมือนกันแล้วก็กำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่ เมืองไทยก็จะมีการเลือกตั้งเสียทีคิดว่าบรรยากาศความคึกคักความตื่นตัวในการเลือกตั้งในพม่าส่งผลมากแค่ไหนครับกับความรู้สึกของคนไทยผู้ที่รอคอยการเลือกตั้งในประเทศไทย
มีแน่นอนครับก็คือหนึ่งในยุคโลกาภิวัตน์การแพร่สะพัดของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ข้ามประเทศแล้วมันมีอัตราที่เข้มข้นนะครับ คนก็เห็นคนไทยก็เห็นคนพม่าเหมือนเป็นพี่น้องบ้างด้วยในหลายๆมิติมันก็มีคนอีกไม่น้อยเหมือนกันที่อยากจะให้เรามีประชาธิปไตยโดยเร็วนะครับเราก็ฝันว่าพม่าที่แม้ว่าจะเป็นเผด็จการจำแลงในคราบประชาธิปไตยอยู่เราเห็นอำนาจนิยมอยู่แต่อย่างน้อยมันมีการเลือกตั้ง มันคนก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าก็หลายฝ่ายก็เคารพกฎกติกาต่างๆอย่างเงี้ยฮะมีบรรยากาศที่ประชาคมโลกให้ความสนใจยอมรับแล้วอวยพม่ามากนะครับในเรื่องที่เขามีการเลือกตั้งอย่างเงี้ยแต่สถานการณ์ของไทยกับผกผันนะครับในเรื่องของการถูกโดดเดี่ยวจากบางประเทศในบางแง่มุมแล้วก็ต้องการ ที่รัฐบาลไทยปรับพันธมิตรทางการทูตที่เหมือนพม่าสมัยตันช่วยเลยนะครับก็คือโยกหาจีนกับรัสเซียแม้ว่าสัมพันธภาพกับอเมริกาจะไม่เลวทรามมากนักนะครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็มีผลเหมือนกันในอัตราการเร่งเร้าประชาธิปไตยและในพูดถึงเรื่องของการรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยแม้ว่ามันจะมีนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในหรือรัฐอาเซียนยังเป็นอำนาจนิยมเยอะอยู่ก็ตามทีเนี่ยนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนที่ค่อนข้างจะอย่างน้อยมีการเลือกตั้งคือในพม่าหรือทหารกลับเข้ากรมกองในอินโดนีเซียนะครับหรือการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับอื่นในฟิลิปปินส์นะครับมันก็เป็นตัวเร่งเร้าผมคิดว่ารัฐต่างๆพวกนี้มีคุณลักษณะคล้ายรัฐไทยเราคงจะไปเปรียบกับลาวเวียดนามหรือบรูไนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น political regime คนละประเภทอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน รัฐภาคพื้นสมุทรก็ดีรัฐกำลังพัฒนาในไม่ว่าจะเป็น Southeast Asia หรือในเอเชียก็ตามนะครับเช่นการเลือกตั้งในอินเดียในไต้หวันในต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามีผลนะครับว่าเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าซูจีขึ้นมาเนี่ยเธอจะประสานผลประโยชน์ของประเทศกับการกระชับกับ มหาอำนาจทางการเมืองโลกเช่นสหรัฐอเมริกาให้เหมาะสมเนี่ยรวมกระทั่งถึงจีนด้วยนะครับแต่ยังไงเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังมีความสำคัญต่อนโยบายต่างประเทศพม่าอยู่คืออย่างที่ผมเคยคุยกับท่านทูตพิษณุนะครับ
ครับ
ที่ท่านประจำอยู่ที่ย่างกุ้งเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ยท่านเคยบอกว่า พม่า มีจัดระเบียบความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นชั้นวงแหวนนะครับคุณจอมก็คือ
อืม
ชั้นแรกเนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านเช่นจีนอินเดียหรือไทยสำคัญอันดับต้นๆเลยสำหรับนโยบายต่างประเทศเมียนมาแต่ชั้นถัดไปคืออาเซียนนะครับแล้วสำคัญก็คือว่าประเทศไทยอยู่ตรงกลางเป็นจุดเชื่อมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญกับพม่าเศรษฐกิจพม่าต้องโตขวาด้วยเหมือนกันเพราะพม่าถึงได้ดันระบบโลจิสติกต่างๆเข้ามาทางไทยดันทวายเชื่อมกับมาบตาพุดเป็นต้นแต่ถ้าพรรค
ครับ ครับ อืม
NLD ขึ้นมาแล้วคุมแผงบริหารแบบสุดๆเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสไตล์บ้างนะครับเช่น
อืม
อาจจะมีการกดดันให้ปฏิรูปประชาธิปไตยในไทยเพิ่มมากขึ้นก็ได้สุจีอาจจะดันเอง
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือว่ามุขมนตรีภาคตะนาวศรีที่คุมทวายเนี่ยมันจะมาจากพรรค NLD หากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนั่นหมายความว่านักลงทุนไทยอาจจะต้องแคร์ประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิชุมชนท้องถิ่นสิทธิวัฒนธรรมที่มันสัมพันธ์กับสไตล์บริหารของพรรค NLD Rule of Law อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันอาจจะเข้ามาเกี่ยวโยงนะครับว่าอาจจะมีผลต่อการและการดึงแรงงานพม่ากลับเพราะซูจีก็อยากจะให้ดึงกลับมาเพื่อพัฒนาประเทศจะมีผลหรือไม่ก็ต้องน่าคิดนะครับ
ครับ อืมครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยฮะอาจารย์ที่ให้โอกาสพูดคุยนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณครับจอมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ